ไหลไหลเลยคนสนใจ
คน
พี่น้อง
บัตรที่นี่
ก็เลยเบิ่งหลาย
พามาเบิงอ่าการ
เนี่ยเอาบ่ชอบ
การเพาะเห็ดเนาะ
ชอบไปยังไงกัน
การเพาะเห็ดละโงกพี่น้อง
เออมือ แบกสั่งอยู่แม่นบ่หรือบ่สั่ง
อันนี้เป็นเชื้อเนาะ
สั่ง
อันนี้เชื้อที่เพิ่นเอามา
พอจะสั่งในมือนั้นเอาถังแปดสิบลิตรมา
มาแล้วเพิ่นก็สิมาหมัก
เพิ่นสิเอานี่เพิ่นให้เพิ่นสิเฮ็ดให้
อันนี้ถังหกสิบ บาทที่นี่เอาถุงถุงใบใหญ่มา
คนเมาแล้วเข้าใจบ่
จ้า
กะติตักเอาถุงใส่ในนี่ตักใส่ถุงแล้วก็มัดยางปิดไว้ครับ
เขาเหมาแล้วม่วนเขาเหมาแล้ว
อืม
ครับ
อืม
เอาเขาขึ้นบ้านขึ้นรถกลับไปได้
อืม
เพิ่นก็สิเก็บดอกเห็ด
เอาถัง
นี่พี่น้อง
ถังแปดสิบพอผมต้นหก
เออแปดสิบ
พี่ดีถ่ายเอาถ่ายเอา
สิบแล้ว
อืม
เขาหกสิบมาผมอย่างมันน้อยโพด
นี่นี่เสื้อเสื้อเสื้อ
เสื้อเห็ดละโงก
ครับ
เสื้อ
นี่
ถังนี่สามพันเด้
เฮ็ดละโงก
สามพัน
ทางละสามพัน
อพี่น้อง
จ้ะ
นะคะนี่
สิบอกให้ฟัง
สั่งเอามาเบิ่งเสื้อนี่เอามาเบิ่งทางนี่พี่ดี
ฮะ
บัดที่นี่ ถังนี่นี่ได้ประมาณร้อยขวด
โอ
เอาไปบรรจุ
พี่ดี
ผม
ขวดจังซี่
้
พี่ดีมาทาย
บ่นี่บ่
ผมขายขวดละห้าสิบบาท
นี่พี่ดีมาทายนี่
อืมอืมก็ขวดห้าพัน
ได้เท่าไหร่
ห้าพัน
แต่ว่าในตลาดเขาขายอยู่ขวดละร้อย
ห้าพัน
โอ้
โอ้
เอามาทาย
นี่
สามหมื่น
ทำไมนี่
นี่นี่บ่
ใช่ใช่ใช่นี่ละห้า
ห้าสิบบาท
นี่ละห้าสิบแล้วป่ะ
สิบบาท
อ๋อ
ได้ตั้งร้อย
อันอันนี้เขาใส่
แต่ว่า
ขวด
เฮ็ดหลายปันใดนี่คะใส่เฮ็ดหลายปันใดนี่
แต่ว่า แต่ว่าถังนี่เฮา
ก็ใส่
แต่ตาเทนนี่บ่
จักกิโล
เออเขาก็สิเห็นสิเห็นนี่แหละใส่ให้เรื่อย
อื
อืม
โอ้ได้เฮามาใส่ที่หลัง
มใส่ไปเรื่อยๆ
ๆแม่นแม่น
ก็ได้อีก
อืม
เอาถิ่มลงไปเลยเอาเห็ดถิ่มลงไปเลย
มันมีอหย่างใน
แม่น
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
นอกจากเห็ดละโงกแล้วอันที่เฮาใส่เป็น
เป็นความลับท้องทางราชการ
โอ้บ่ได้
โอ้
โอ
บ่ได้บ่ได้ตอน้นี้บ่ได้เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดขายเองเฮาสิบ่ได้
ยคักเนาะค่ะ เป็นความลับของทางราชการวะนะ
เอา มันเป็นคือเป็นคือคิ้วคิ้ว
พี่หลีมาเบิ่งอันนี้แน่นี่
คือแล้วคือปลาแดก
ไหน
พี่หลีมาถ่ายทางนี้หรอบ่
คือมักปลาแดกเนาะ
อืมคือมักปลาแดกไหมเข้าใจป่ะ
อืม
กินมันเนาะ
จ้ะ
อืม
ก็กินกากน้ำตาล
อ
โอ้เฮากามตา
อืมทั้งการ
ื
ลใส่
ม
น้ำตาล
โดนปานใดจึงเอาออกได้
ทีมงานมาเบิ่งงาน
ใส่เวลาโดนปานใด
ประมาณสามสัปดาห์
พี่น้อง
สามสัปดาห์โอ
สามสัปดาห์เฮาไปเฮาไป้เฮาไป
ดอกแต่ละดอก
ไปฉีดได้เลยไปเทได้เลยไปลาดได้เลยบ่
เช่อะไรอ่ะ โอ
กะ
้
ถ้าเอาไปใส่ต้นหน่อยสิก็ต้องผสมน้ำอีก
โอ
อืม
โอ้เวลาเฮาพอกายางแล้วเฮาไปผสมลงนี่
้
อ่า
โอ้มันหน่อยอันนี้
เนี่ยจังจังใส่ต้นน้อยผสมน้ำเจ้าขวดนี่ก็ผสมน้ำอยู่ประมาณลิตรหนึ่ง
โอ
ขวดหนึ่งขวดหนึ่งต่อลิตร
มันก็สิเป็นป้ระมาณลิตรครึ่ง
ค่ะ
เออ
อืม
ก็สามารถใส่ได้
มัน
โอ้
หลายขึ้นอีก
เนี่ยย่ามเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดมั่วๆเนาะเฮา
มันเพาะได้อีหลีเนาะ
อืมอืม
เราบ่ได้ผลแหม
เห็ดเนาะมันเราเพาะได้
อืมอืมอืม
เอาไป
อีหลี
เทใส่ละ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 เทใส่ละละละไป
อืม
แบบมั่วเฮ็ดมั่วๆแหมก็บ่ได้ผลนะ
เอาอัน คุณครูซองเจ้าอันหยิบ
พวกผมมาเมื่อวานตอนอาจารย์กำลังจะไปซื้อกากน้ำตาลอ๋อจากบัวขาว
ดอกเห็ดละโงกแม่ดอกมาโชว์อีกจักดอกกันนะซอง
พี่
ผมว่าจังไดผมก็สิมาเลยแล้วว่า
เสื้อเห็ดที่เเพาะไว้ในถังนี่พี่น้อง
ได้หยัง โอ้ให้แยกกันมาอยู่ห้องไว้ผมบ่อยู่
เนี่ยย่ามมันเป็น
เนาะ
อืมคนมาหลาย
ดอกมามันสิดอกใหญ่
เอาพอดี
คนมาหา
ปานนี้
สามคณะเลยบานนี่
เราหลาย
บ่
คนมาหลายอืม
ไปเบิ่งพร้อมกันเพื่อบ่เสียเวลา
นี่พี่น้องป๊าดเห็ดละโงกพันธุ์ใหญ่ ใหญ่กระดอกกระเดีย
ดอกใหญ่ครับโอ้โห
จ้ะ
แปดร้อยเมตร
เป็นใดสวยครับบ่สวยงาม
มันตะพ่น
นี่
ซ้ำหน้าคนบ่
ท้องนี่เนาะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
เออบัวขาวขาว
อัน
ซ้ำหนาคนบ่
ขาว
ป่าเห็ดเนาะบัดเนาะ
จ้า
ป่าเห็ดที่เพิ่น
ป้าเฮ็ดเพิ่นเพิ่
บ้านหยังแถว
เพาะ
นภาพ
ลำปาง
เรียบร้อยแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นบ้านเพิ่น
ไปบัดโคตรวาอยู่บ่
เป็นหม่องเพิ่นเพาะพี่น้อง
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำ
อ๋อ อ่า
บางเนี่ยคุณแขกแขกคนเพิ่นก็มาหลายค่ะ
แขกว่าเบิ่งแต่ละมือ
แขก
จ้ะ
เห็นบ่
มาเบิ่งแต่ละมื้อหลายคณะ
มาผู้เดียวบ่ฮะนี่
เทิงมาซื้อเทิงมาเบิงเนาะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ส้มอยากได้ต้นยางหน้าคืออยากได้ครับแต่ว่าโควต้าเขาเต็มเบิด
เตรียมอากลาดเลย
มีมีหอดต้นยางนาขาย
เอาเราก็ขายยางมาบ่
เอานี่ดิ
อื
ดิ
ม
ฮะ
วันนี้เฮาแจกจ่ายเขาเจ้ามาซื้อหมดแล้วบ่
เขาจองหมดแล้วครับ
เขาจองแล้ว
อันนี้ขายต้นจังไดจ้ะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทพี่น้อง
ในท้องตลาดขายสามสิบห้าถึงสี่สิบ
เบี้ยละ อันนี้พ่อเองเลยบ่ค่ะ
บอรับเข้ามา
อ๋อ รับมา
หยอดเชื่อให้
เฮารับมาเหรอเฮามาหยอดเชื้อแล้วก็ขายสิบห้าบาท
แมน ใช่
อ๋อถือว่าถูกเนาะ ถูกเด่น
ขายถูก
อืมขายถูกขายถูก อืม ต้นยางต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดเรียบร้อย เชื้อเห็ดละโงกเรียบร้อย ต้นละ
ด้วยค่ายทหาร
เบี้ยละสิบห้าบาทพี่น้อง
บ้านคำแดงอยู่ขวามือครับ
อ่าอันนี้เพิ่นขายเบิดแล้ว
อ่าอ่านั่นเนี่ย
เต็มอ่างล่างเลย
สีมามือไหนครับนี่ อ๋อ